เป็นยังไงกันบ้างครับวัยรุ่นสร้างตัวทรงเอทรงซอทั้งหลายที่ไปเที่ยวทริปน้ำไม่อาบกันมาได้ติดตามข่าวกันบ้างไหมครับบอกได้เลยว่าปีนี้ทัวร์ลงไม่ไม่เยอะเหมือนปีที่ผ่านๆมานะครับเพราะว่าปีนี้เขากฎระเบียบเขาจัดกันแบบว่าเข้มงวดนะครับทุกคนอย่างที่เขาบอกจอดเวลาจะจอดบนปั๊มจอดในปั๊มมันจะไม่มีการเบิ้ลเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกคนครับจะมีการ test รถใดๆทั้งสิ้นเวลาเจอด่านอย่าขับหนีเวลาเจอด่านอย่าย้อนสอนหนีให้ขับเข้าไปเลยปีนี้ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่สนุกสนานมากๆเลยนะครับผมเองก็ไปมานะครับทุกคนแต่อาจจะไปแล้วก็ไม่ได้อยู่ยาวเหมือนบางบางกลุ่มนะทุกคนบางกลุ่มเขาอยู่กันต่อนะอย่างที่เดินทางคือวันศุกร์กับวันอาทิตย์เนี่ยทุกคนก็ค่าใช้จ่ายมันก็ใช้ไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับจึงมาเป็นคลิปคลิปนี้ครับทุกคนครับแหมเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับยิงตรงวันนี้ขออนุญาตรีวิวเกมเก่าสุดเก่าของค่ายนี้เขาหน่อยครับ Egypt's Book Mystery หนังสือปริศนาของอียิปต์โอ้โหผมโคตรชอบเลยอนุมิตกับฮอรัสเนี่ยทุกคนเงินรางวัลที่มีวายกำลังมาและมีการหมุนฟรีพร้อมตัวคูณแบบเพิ่มสูงขึ้นนี่นะครับทุกคนครับวันนี้จะมารีวิวบวกกับหาค่ากินค่าใช้อะไรไปด้วยนะครับเพราะว่าไปเที่ยวทริปน้ำไม่อาบมารอบนี้ถือว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างใช้เยอะเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นค่ารถสไลด์หรือว่าค่าที่พักและค่ากินต่างๆนานารวมถึงค่าน้ำมันค่าอะไรกิเบทะพวกน้ำมันเครื่องออโต้ลูปอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนถือว่าปีนี้ของราคาขึ้นมากๆเลยนะครับทุกคนแต่ว่าอย่างน้อยนะครับทุกคนวันนี้ขออนุญาตใช้สิทธิ์ในการรีวิวแบบว่ากระชับกระชับหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้มีงบนิดเดียวหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทเล่น bet ละสิบบาทยี่สิบบาทพอครับทุกคนถ้าผมจะไม่ผิดนะเก็บ scatter สี่ตัวมั้งอนูบิสกับฮอรัสมันจะเสกแล้วก็ให้เลือก feature โบนัสด้วยนะครับทุกคนครับเออเนี่ยมาเป็นเรื่องอย่างนี้อีกแล้วเดี๋ยวเขาบอกกันว่าเดี๋ยวจะมีทริปเฮียมาอีกนะครับทุกคนมันก็ต้องรู้จักเตรียมตัวดีว่าครับนี่นะครับพัวมัวแต่แซมแลมพัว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  scatter เข้ามาจนได้มี feature การเลือกโบนัสอย่างนี้ก็แจ่มเนี่ยครับทุกคนครับแหมเป็นงานรีวิวแบบว่าฟลุกฟลุกอย่างหนึ่งของผมเลยนะครับเอาวันไหนดีครับทุกคนครับมีแบบสุ่มให้ด้วยนะมีเวลาเลือกนะครับอยู่ด้านล่างนะครับเราอย่ามัวแต่แซมแลมมัวแต่เลือกมากนะครับทุกคนผมขออนุญาตเลือกเริ่มที่คูณหนึ่ง สิบห้ารอบการหมุนฟรีแล้วกันนะครับไปแบบเรื่อยเรื่อยนี่แหละครับทุกคนครับที่เขาบอกว่าไม่ต้องสงสัยกำไรผมดีผมยังงงเลยครับทุกคนครับมีอยู่ทุนไม่ถึงร้อยก็อย่างว่าแหละครับทุกคนกลับมาจากที่น้ำไม่อาบนะครับทุกคนมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่แบบว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับทุกคนครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีค่าใช้จ่ายที่แบบว่าสูงนิดนึงเพราะว่าไหนจะค่าน้ำมันใช่ไหมค่าออโต้ลูปค่าจ้างคนขับรถสไลด์ไหนจะค่ารถตู้ที่นั่งอีกเพราะว่าไม่ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากกรุงเทพขึ้นไปเพชรบูรณ์เขาค้อนะครับทุกคนเออผมได้ไปกินครัวครัวเขาเรียกว่าครัวนาฮีรีสอร์ทมาด้วยนะทุกคนหมูหันยังแจ่มเลยนะครับแหมตัวละ สองพันห้าร้อย นะทุกคนแต่ก็ เพื่อเพื่อนนะครับทุกคนก็เลยเลี้ยงนี่แหละถึงเป็นที่มาที่บอกว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะนะครับทุกคนนี่แฟนผมก็ไปด้วยนะแต่แฟนผมไม่ได้ลงไปขี่เล่นด้วยนะครับซึ่งมีแต่ผมกับเพื่อนๆนี่แหละครับที่ไปกันแล้วก็มีกลุ่มนึงนะถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะครับทุกคนที่ขี่กันไปรอบนี้เป็นกลุ่มจากจังหวัดฉะเชิงเทรามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่จำชื่อกลุ่มไม่ได้แล้วมาจนได้ครับ super mega win ครับหมายระดับซุปเปอร์ขนาดนี้ก็หวานเจี๊ยบดิครับอย่ามองนานเดี๋ยวจะบานปลายนะครับทุกคนนะครับใครอยากจะเล่นก็ไปลองหามาเล่นกันดูได้นะ Egypt Mystery นะครับทุกคนเป็นหนึ่งเกมนะครับที่ระดับหัวใจเขาการันตีนะครับทุกคนส่งเอส่งซอสหลายๆคนที่กลับมาจากทริปภูทับเบิกนะครับเขาบอกกันว่าเกมตัวนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกมากๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวดูนะไม่ได้มีผมคนเดียวหรอกที่มาเล่นแต่อีกอย่างนึงผมอาจจะมารีวิวด้วยเพราะเกมตัวนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบว่าสามารถมีโบนัสจากเกมตัวนี้ได้อีกหนึ่งเกมเลยนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ เอางี้ว่ะรู้จักเดี๋ยวรักเองดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะดูเอาเองครับทุกคนครับมีมีน้อยก็สามารถบุกเยอะๆได้แบบผมนี่นะทุกคนนะเออมันก็ประมาณนี้นะครับทุกคนครับการรีวิวมาดู Social Win กันดีกว่านะครับทุกคนครับพอได้ค่าน้ำมันค่าเที่ยวมารอบนี้พอได้คืนมาอยู่บ้างนะครับทุกคนเพื่อที่จะไปใช้ เฮ้ยแต่มันก็จะสิ้นเดือนเลยนี่หว่าทุกคนแต่ก็เอาไว้แบ่งเขาเรียกว่าแบ่งสัดส่วนเอาไปจ่ายพวกค่า น้ำค่าไฟ อะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับเพราะยังไงกลับมาจากที่แล้วเราก็ต้องไปทำงานกันต่อนะครับทุกคนครับเดี๋ยวมารีวิวประมาณนี้แหละครับทุกคน หกพันสามร้อยสามสิบหก บาทพอได้เขาเรียกว่าได้คืนมาบ้างนะครับจากที่ไปเที่ยวมาจากน้ำไม่อาบนะครับทุกคนครับยังไงปีหน้าเดี๋ยวเจอกันครับทุกคนครับใครไปเที่ยวหรือว่าไปเที่ยวกันมาแล้วทริปน้ำไม่อาบคอมเมนต์พูดคุยได้นะว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์กันบ้างนะครับทุกคนฝากไว้ในช่องฟิตด้วยละกันไปหามาเล่นกันได้นะจ๊ะ Egypt Mystery Book